สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอ พืช 5 ชนิดที่ปลูกครั้งเดียวแล้วให้ผลผลิต 10 ปีนะครับ ให้ผลผลิตตลอดไปนะครับ มาดูว่าพืชชนิดไหนที่จะ เหมาะที่จะนำไปปลูกนะครับ พืชชนิดแรกนะครับ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งเป็นผลไม้นะครับที่ ออกลูกตลอดปีนะครับ วิธีการปลูกนะครับ ก็คือวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ก็เป็นการ ตอนนะครับ การตอนกิ่งนะครับ เป็นการลงทุนที่ ไม่มากนะครับ เราซื้อมาสัก10 ต้นอย่าง พอมันโตเสร็จแล้วเราก็ นำมา ตอนกิ่งสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ ฝรั่ง เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะนะครับ คนไทย กินเป็นประจำนะครับ เพราะว่าไม่มีรสชาติหวานนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือต้น ชะอมนะครับ เป็นไม้ที่ ใช้ ปลูกแล้ว 10 ปีก็ไม่ตายนะครับ ต้นชะอม เอาไปทำอะไรครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ เอาไปผัดใส่ไข่นะครับ ประโยชน์ ก็มีเยอะแยะนะครับ ในการขยายพันธุ์ก็ขยายง่ายนะครับ ใช้วิธีการ ปักชำนะครับ เราก็นำมาตัดเป็นท่อนๆ หลังจากตัดเป็นท่อนๆเสร็จแล้วเราก็นำไปปักชำลงในดินที่เตรียมไว้ ดินที่เตรียมไว้ก็จะเป็นพวก มูลสัตว์ ดิน ขี้แกบ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ระยะเวลาการปลูก หลังจากเราปลูกแล้ว ประมาณ 5-6 เดือนก็ได้กินแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพืชชนิดที่ 3 ก็เป็นพริกไทยนะครับ พริกไทยเป็นพืชที่ ทุกคนทุกครัวเรือนนะครับ ต้องมีต้องกินนะครับ พริกไทยเป็นไม้เลื้อยนะครับ เมล็ดมันก็จะ ใช้ในการผัดนะครับผัด เผ็ดผัดพริกแกงต่างๆ การขยายพันธุ์ก็จะเป็นการ ปักชำ การตอนนะครับ ระยะเวลาของการเก็บเกี่ยว 8 เดือนขึ้นไปนะครับ ในการเตรียมดิน ก็ต้องเตรียมธรรมดาเนี่ยแหละครับ ใส่มูลสัตว์ใส่ดินใส่ ขุยมะพร้าวใส่แกลบดำนะครับ แล้วก็ นำไป ปักชำไว้นะครับ ลำดับที่4นะครับ ก็จะเป็นผักหวานป่านะครับเป็นไม้ที่ ปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าผักหวานป่าจะเป็น ต้นไม้ที่ไม่ใส่สารเคมีนะครับ จะใส่มูลสัตว์อย่างเดียว ในการขยายพันธุ์ส่วนมากก็จะเป็นการใช้กิ่งตอน และเพาะเมล็ดนะครับ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็จะ อยู่นานนะครับ ประมาณ2 ปีถึง3 ปีแต่ถ้ากิ่งตอนก็1 ปีก็เก็บผลผลิตได้แล้วแต่ถ้าเป็นเมล็ดนี่2 ปีถึง3 ปีนะครับก็จะ ใหญ่นะครับ เราใช้ไปทำอะไรครับ แกงใส่ เห็ดนะครับ นำไปลวกกินก็ได้นะครับ ผักหวานก็มีประโยชน์นะครับเยอะแยะเลย เพราะว่าเป็นพืชที่ปลอดสารพิษ เหมาะสำหรับบ้านไหนที่เป็นคนป่วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะกรูดนะครับ มะกรูดนี่ ก็จะใช้เป็นประจำทุกครัวเรือนนะครับ ต้นมะกรูดใช้ดับกลิ่น ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับ วิธีการปลูกก็จะใช้เมล็ดบ้างใช้กิ่งตอนบ้างนะครับ ถ้าใช้เมล็ด ในการเพาะปลูกก็จะนานหน่อยแต่ถ้าใช้กิ่งตอนก็1 ปี ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ต้องมีทุกครัวเรือนนะครับ ปลูกในกระถางก็ได้ปลูกลงดินก็ได้นะครับเหมาะที่จะนำไปปลูก สำหรับพืช5 ชนิดนะครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับ สามารถเก็บกิน ให้ผลผลิต หรือจะทำเพื่อธุรกิจก็ได้นะครับ ได้นานเป็น10 ปีนะครับ อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ